สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูยักษ์เชียงรายครับ วันนี้พามาชมนะครับ กากถั่วเหลืองครับ ที่เราใช้อัดอาหารให้น้องหนูนะครับ ตัวนี้โปรตีน 44% นะครับ ตัวนี้นะครับ หนัก 70 กิโลนะครับ สั่งจากกรุงเทพมานะครับ 700 กิโลนะครับ เอาไว้มาเป็นส่วนผสมหลักนะครับ อันนี้ก็เป็นสั่งจาก กรุงเทพเหมือนกันครับ เพิ่งมาส่งเมื่อกี้นี่ครับ เป็น ฉนวน กันความร้อนนะครับ ตัวนี้ยาว 30 เมตรนะครับ กว้าง 90 หนา 5 มิล อันนี้อีกม้วนหนึ่งครับ สั่งมา 5 ม้วนนะครับ อันนั้นก็เป็นตะข่ายไว้สำหรับ ทำกรงส่งหนูให้ลูกค้านะครับ ส่วนด้าน การประหยัดพลังงานเราก็นะครับสั่ง สปอตไลท์เป็นโซลาร์เซลล์มานะครับ สั่งมาลาซาด้าทั้งหมดครับ ผมไม่ได้ไปซื้อที่ไหนนะ ผมไปเดินไปซื้อไม่ได้นะครับ ก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ครับ เราก็ได้ประหยัดตัวนี้ก็เหมือนกันครับ นี่ สองอันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นท่อยางนะครับ เป็นจุกน้ำนะครับเราจะเดินระบบนะครับ ระบบใหม่นะครับผม ระบบหนูคอนโดนะครับ ไอ้พวกนี้ก็เป็นกล้อง วงจรปิดซื้อมาเพิ่มอีก2ตัวนะครับ นี่ครับผมก็ฟาร์มผมก็ ใช้ยังไงให้มัน เน้นเทคโนโลยีเข้ามาช่วยแบบง่ายๆนะครับ เราไม่ต้อง ไป ไม่ต้องลงไปดูในฟาร์มเองอะไรเงี้ยครับนะครับผมก็สั่งมานะครับ สั่งมาทั้งหมดนะครับ ก็ จะทำให้เป็นฟาร์มที่ว่า ทันสมัยที่สุดในประเทศนะครับ <laughs> ยุค เป็นฟาร์มแบบ Young Smart Farmer นะครับ ยุค 4.0 นะครับ ระบบไฮเทคนะครับนะผม เน้นประหยัดแล้วก็ลดต้นทุนพลังงานนะครับผมนะครับ ไอ้น้องตุ่นครับมาจาก ตอนนี้มาจากนี่ครับ น้องตุ่น มาจากนครสวรรค์ครับสั่งมาพร้อมหนูแผงเผือกมา เอามาด้วยกันนะครับเลี้ยงไว้ดูเล่นครับ ครับ วันนี้ก็เป็นตะข่ายที่เราเตรียมไว้จัดส่งให้น้องหนูนะครับส่งหนูให้ลูกค้านะครับ ทำไว้นะครับนี่ครับ เก็บไว้เยอะครับเดี๋ยวนิดเดียวนะครับนี่ครับ รอส่งหนูให้ลูกค้านะครับ ใครอยากมาศึกษาดูงานที่ฟาร์มก็ยินดีต้อนรับนะครับ ผมก็ทำไว้หลายรูปแบบเนาะ อะไรอย่างใครสนใจแบบไหนก็ เอาไปทำได้นะครับผมไม่หวงสิทธิ์ไม่หวงอะไร อยากถามอยากรู้อะไรตอบได้ทุกเรื่องนะครับ ถ้าในที่ผมทำแล้วมันดี ผมก็จะแนะนำนะครับ ถ้าในที่ผมทำแล้วมันไม่ดี ผมก็จะแนะนำว่าเคยทำแล้วมันไม่ดีนะอะไรเงี้ยครับนะผม ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟาร์มหนูพุยักษ์เชียงรายนะครับผม นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ